สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูหน้าตาของ Dashboard ที่เราจะสร้างกันใน ตัวเวิร์กช็อปแรกกันนะครับ ซึ่งผมได้ทำตัวสำเร็จรูปไว้แล้ว ในแฟ้มที่ชื่อ DB One Table Demo นะครับ คลิกเข้าไปเลย คำว่า One Table ก็คือเราใช้ข้อมูลเพียงแค่ 1 ตารางในการจัดทำ Dashboard และอย่างที่บอกในคลิปที่แล้ว Dashboard นี้เราใช้ Visual ทั้งหมด 5 ตัว ซึ่งผมก็จะอธิบายแบบสั้นๆนะครับ ไปแต่ละตัวเพื่อให้เราเห็นภาพของการใช้งาน Dashboard ตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็คือตัว Map ตัว Map เนี่ย จะทำให้เราเห็นภาพการกระจายของความครอบคลุมการตรวจฟัน ในทั้งประเทศนะครับว่าในทั้งประเทศมีการกระจายความครอบคลุมยังไง อย่างใน map ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า จุดที่เป็นวงกลมสีแดงขนาดเล็กๆเนี่ยจะไปกระจุกอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็หมายถึงว่าการกระจายความครอบคลุมตรงนี้ก็จะน้อยกว่าตรงบริเวณรอบๆ ซึ่งเป็นจุดสีเขียวแล้วก็มีขนาดใหญ่ เราสามารถที่จะ zoom in zoom out โดยการเลื่อน scroll ของเมาส์นะครับ ไป เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ เป็นการ zoom in zoom out นี่ผม zoom out ไปดู โดยให้เห็นภาพ แล้วก็ชื่อจังหวัดชัดเจนนะครับ เราจะลองเลือกสักจังหวัดคือเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับ จังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับ ก็จะถูกกรองด้วย visual อื่นเช่นกันนะครับ ทันทีที่เราคลิกไปแล้วนะครับ จังหวัดพิจิตรก็จะเข้มขึ้น แล้วก็จังหวัดอื่นก็จะเป็นสีเทาๆ เช่นเดียวกับในตารางนะครับ ก็จะกรองเฉพาะจังหวัดพิจิตรเท่านั้น เรากลับสู่สถานะเดิมโดยการดับเบิลคลิก ที่ จังหวัดที่เราเลือกเมื่อสักครู่ ครับ เดี๋ยวลองซูมอีกทีหนึ่งนะครับ ซูมเอาออกไป ตอนนี้เราจะเลือกเป็นกลุ่มจังหวัดครับ เราก็อยากจะเลือก เช่น เราอยากจะเลือกกลุ่มจังหวัดทางภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าใน ตัว Dashboard นี้เรายังไม่ได้มีการเชื่อมตารางที่เป็น รายละเอียดของภาคแล้วก็เขตสุขภาพ ฉะนั้นเราจะใช้เมาส์ เลือกแบบ manual ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆครับ โดยการกด Ctrl พร้อมกับลากเมาส์คลุม กลุ่มจังหวัดที่เราต้องการนะครับ แบบนี้ ลองคลิกดูนะครับ ในตัว visual อื่นๆนะครับ ก็เป็นตัวกราฟนี้เองก็จะทำการเลือกเฉพาะจังหวัด ที่เราสนใจดูนะครับ เราก็จะเห็นตำแหน่งของ แต่ละจังหวัด นะครับในกราฟ แล้วก็ เห็น การกรอง เฉพาะข้อมูลที่เป็นจังหวัดที่เราเลือกในตารางเช่นเดียวกันนะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อกลับสู่สภาพเดิม ตัวที่2นะครับ เป็นตัวกราฟแท่งนะครับที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งจะเรียงแต่ละแท่ง เป็นจังหวัดตาม ร้อยละผลงานนะครับ ถ้าเป็นผลงานมากจะเป็นสีเขียวจะเรียงอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เขาเรียกว่าเรียงจากมากไปน้อยแบบนี้นะ ทีนี้เนื่องจากว่า ตัวพื้นที่ dashboard มีจำกัดนะครับ เราอาจจะเห็นรายละเอียดไม่ชัด เขาก็จะทำตัว focus mode สำหรับ visual ไว้นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีลูกศร แต่ละ visual ก็จะมี focus mode ของตัวเองนะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ map focus mode จะอยู่ข้างล่าง เนื่องจากเนื้อที่ในการวาง focus mode ข้างบนไม่พอนะครับ ก็เลยมาไว้ข้างล่างตรงนี้ ถ้าเป็น table หรือตารางก็จะมี focus mode เช่นเดียวกัน อันนี้คือ focus mode นะครับ ลองคลิกดู focus mode ของชาร์ตก่อนนะครับ เราก็จะเห็นชื่อจังหวัดชัดเจน เห็นเส้น ค่าเฉลี่ยชัดเจนนะครับ แล้วเราอยากจะเอาตัวนี้ไปใช้ เราก็สามารถจะ Capture Screen ออกไปใช้ได้เลย ต่อไปก็กลับไปสู่หน้าเดิมก็โดยคลิกที่ปุ่ม มุมบนซ้ายตรงนี้ back to report ครับ เราสามารถเปลี่ยนการเรียงจากมากไปน้อยเป็นน้อยไปมากได้ โดยการคลิกที่ ปุ่ม จุดจุดจุด บนมุมบนขวานะครับ แล้วก็เลือก sort axis ตาม ascending ก็คือจากน้อยไปมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถจะคลิกเมาส์นะครับ เพื่อเลือกเฉพาะกลุ่มจังหวัดที่เราต้องการได้ เช่น ผมกด Ctrl แล้วก็ลากเมาส์คุม 10 จังหวัด ก็เป็น 10 จังหวัด ที่มีผลงานน้อยที่สุดอย่างนี้นะครับ พอเราเลือกใน Visual Graph ใน Map ก็จะถูกกรองตาม แล้วก็ในตารางก็จะถูกกรองตาม เรามาดูในตารางนิดนึงนะครับว่า ในตารางเองนะก็สามารถที่จะ จัดเรียง ข้อมูล ได้เหมือนกันนะครับ เช่นเราอยากจะจัดเรียงร้อยละผลงานใหม่ ให้เป็น มากไปน้อยหรือน้อยไปมาก การจัดเรียงของตารางเนี่ยก็จะใช้ปุ่มลูกศรที่อยู่บริเวณหัวตารางหัวคอลัมน์นะครับของแต่ละคอลัมน์ จะเรียงตามจังหวัดก็คลิกที่ ลูกศรของจังหวัดนะครับ เรียงขึ้นเรียงลงอย่างนี้นะครับ ร้อยละผลงานก็เช่นเดียวกันนะครับ ใช้การ double click ที่ปุ่มลูกศร กลับไปสู่สถานะเดิมนะครับ double click โอเค ต่อไปจะเป็น slicer ครับ slicer ก็คือตัวกรองนั่นเองนะครับ slicer แรกก็คือ slicer จังหวัดนะครับ เราสามารถกรองเลือก แต่ละจังหวัดได้โดยการใช้เมาส์คลิก ถ้าจะเลือกหลาย ๆ จังหวัดกด Ctrl นะครับ พร้อมกับคลิกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่นเราจะเลือก 2 จังหวัด 3 จังหวัดกด Ctrl ต่อ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เวลาจะยกเลิกการเลือกของ slicer จังหวัดนี้เราก็จะไปที่ตัวยางลบนะครับ เห็นปุ่มยางลบข้างบนไหมครับ ตัว slicer แบบนี้นะครับจะมียางลบอยู่ เราก็กดที่ยางลบก็แปลว่า ยกเลิกการเลือกทั้งหมดนะก็เป็นกลับสู่สถานะปกติ ต่อไปเป็น slicer ที่เป็นแบบแถบเลื่อนนะครับ จะเห็นข้อมูลผลงานต่ำสุดกับสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเลือกช่วงที่เราต้องการ เช่นเราอยากจะดูจังหวัดที่มีร้อยละผลงานตั้งแต่ 50% ขึ้นไปเท่านั้น เราก็คลิกที่ช่องแรกนะครับ กด 50 กด Enter เห็นไหมครับ เราก็จะเลือก 50 จนถึง 72.7 อย่างนี้เป็นต้น ตัววิชวลตัวอื่นๆ ก็จะถูกกรองตามนะครับ โอเค กลับสู่สถานะปกติ ต่อไปก็เป็นตารางครับ ตารางเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือ สามารถที่จะแสดงรายละเอียดข้อมูลได้เยอะกว่าตัวอื่นนะครับ อย่างตัวอื่นเราแสดงแค่จังหวัดกับร้อยละ แต่ว่าพอเป็นตารางเราก็สามารถจะแสดงข้อมูลอย่างอื่นที่มีอยู่เพื่อให้เราเห็นภาพได้ เช่นนะครับ เราอยากแสดงเป้าหมายกับผลงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถเลือกเอามาแสดงไว้ที่ตารางให้คนนำไปใช้สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือเป็นภาพรวมของตัวแดชบอร์ดที่เราจะสร้างกันในเวิร์กช็อปแรกครับ